Time to play the game. Time to play the game! <laughs> It's all about the game and how you play it. All about control. And if you can take it, all about your debt. And if you can pay it, it's all about pain. And who's gonna make it? I am the game. You don't wanna play me. I am control. No way you can shake me. I am heavy debt. No way you can pay me. I am the pain, and I know you can.
เกาะได้ดีอ่ะ ฟอร์เรนอ่ะ
จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
เอาวิว ตีได้ปะดิ
เฮ้ย อย่าเงียบสิ ว่าจะขอไม่ลีเลยอะ
เอาเกือบเกาะดีอ่ะ
I'd wear a fedora,
ฮะ ฟอร์เรนนะ
but they haven't invented them yet.
ว่าตีกัน ตีกับซีซีเบีย
ก็ธรรมดานะ ก็อยู่ได้ละกะ
ละไอ้อย่างนี้ วันเดอร์อะ วันเดอร์ดาบมาเว้ย
Relationships are such a bother.
ไปวับแดงแหละ ไปวับแดงแหละ แดงมา
ย้อนซักผมแห้วขนาดนี้
น่ะ
เหมือนมึงเหวออะ
เรียบร้อย ลำขับป้อมอีสปอร์ต
An enemy has been defeated.
ย้อนซักคือห้าวหาญ
I'd wear a fedora, but they haven't invented them yet.
อันแรกออกอย่างนี้ เจาะเลยเหรอ เจาะน้อยเหรอ เอาวิว ได้เล่นเมินแล้วนะ ฟอร์เรนฟอร์เลอร์เนี่ย ออกเกาะว่าเจาะน้อยดีเลยเหรอ
An ally
เออ เรียบร้อยเลยเว้ย
has been defeated.
เอา เจาะ เดี๋ยว
เอาเกือบละ
เกือบได้ออกแล้วนะพี่
เจาะน้อยนะ เจาะน้อยก่อน
ออกนั่นแหละ
เออ
เอาเดี๋ยวจ้า
น้อยก่อน ฟอร์เรนถ้าจะออกฟอร์เคนะ ออกอันนั้น ขวานสโลว์ดีกว่า เหี่ยวงะดีกว่า
เอ้ย ออกสักเสียฟอร์เคอะ
ไป ไป ลงมา ขึ้นมา
มันเหลือสี่แล้วเนี่ย มันเหลือสี่แล้วเว้ย
Any ladies here that need saving?
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
Let the dance begin.
An ally has been defeated.
หนึ่งกระบวนท่าขว้างดอกว่าวแกแอร์วันเดอร์ขึ้นไปเติมแล้วกัน
ยัง ยัง ย้อนยิ้มเลยกะ
ย้อนเนี่ยเลยอะ ย้อนเนี่ยเลยอะ โอ้โห เอากับบนอะ พี่เอาบนเหรอ ผมกำลังขึ้นไปเติมเนี่ย
Any ladies here that need saving?
นะ
สองตั๋ว มาละ มาละ
โดนแล้วก้า
แวนมา
Step further.
You have defeated an enemy.
ปามา ปามา ปามา
Double kill.
เนี่ย
เดี๋ยวได้ เดี๋ยวได้ เฮกระบี่ล่องนภา ย้อนเนาะ ย้อน ย้อนขยะกันแหละ
ย้อนหิว ย้อนหิว
10 ปลายวิเออพี่
An enemy has been defeated.
โง่
Ultimate.
โอ้ ดอกว่าว
ถอย
ถอยเลย
ถอย
ถอยเลย ถอยเลย ได้ละ ได้ละ
มังกร
มาย้อน มีถอยด้วยเหรอ เดี๋ยวเหรอ
เอาเลย ได้ถึงสองนะ
เจอกับเพลงกระบี่ล่องนภาดู
ไม่ต้องแย่งกัน ไล่ทุกคน
โอ้ มานี่เอาอยู่กันดิ
อ้าว ตามเพิ่งลืมไปเลย ไป ไปอยู่ด้วยกันเลย
ปิ๊กอยู่ปิ๊กเลยนะ เกมน้ำนี่บุกเห็นสเปียร์แล้วเนาะหมอเนาะ
Yes.
Yes sir เลยเนาะ โอเค แปลว่ามันตกลงเนาะ
I'd wear a fedora, but they haven't invented them yet.
มันเหลือ 2,100 ไอ้ 2,800 ชิวๆ อะ ชิวๆ ชิวๆ
An ally
อื้อหือ นาฬิกาสีแดงซะด้วย เป็นสีที่โปรดปราน
has been defeated.
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
สอง
แตกแล้วป้อมอะ อยู่ไปได้
อยู่บ่ได้แล้วเหรอ
อยู่บ่ได้เด็ดขาดละ
ป้อมบักอะ
บักหน่อย
บักหน่อย บักหน่อยแล้วก็บักดักก้าเนี่ย
Been destroyed.
That needs saving.
Your team has destroyed a tower.
โอ้ นี่แอมเลยปะ
บักหน่อยเดียว
ผมมองมันอะ
คนหน้าเงากลางเต็มมันนะ
กำลังเติมพี่
Onslaught.
แวน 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 แวน
Legendary.
แวนสปินเหรอนะ
หล่นไปพุ่นอะ
มันสปินอะ
อันนี้
เคลียร์คลิปก่อน เดี๋ยวลงไปเคลียร์คลิปแป๊บหนึ่ง
เอาเลย เอาเลย
แวนมา แวนมา แวนตายละ
เฮ้ยพี่ มีอันตี้เลย
มันหกกี่แล้ว
จะเคลียร์คลิปบนกันเด้อ
Destroyed a tower.
That needs saving.
Bloodbath.
มา มา เดี๋ยวฮะ เอาขวานขวางละ
ผมเอาป้อมบนแล้วนะ บ่เติมแล้วเนอะ ถอยอะ ถอยผมบ่เติมแล้วเนอะ ผมเอาป้อมบนนะ
ไปเลย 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 กลางล้อมแหลมมันก่อน
Destroyed a tower.
อยู่ในป้อมได้เปรียบ
Luck be with me.
มีไถเด้อ มีไถ มีไถ
ป้อมปะ
กลางอด อด
เราไปปิด
ตัวละน้อย ได้แม็กมาปีนี่ได้หมดเลย พี่นะ
หนึ่งสอง
เข้าเลยพี่ เข้าเลย
Dominating.
Here we go.
ไปอยู่กันนะ
Double kill.
โอ้โห บุแฮดิ
Triple kill.
โอ้ ช็อตดอกว่าวพี่กำเดียวได้อะ
Down.
ไอ้เปี๊ยก ข้าละสงสารเอ็งจริง
Step first, thrust later.
Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวพี่สวย
โดนปาดละ โดนละ โดนปาดละ
เจียวแสงสองแสงเรียบร้อย
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ลาบกันเลย ได้เลยเว้ย
อันนี้ผักข้าวผมชอบ
เนี่ย เดอะฟาดอะ
Fairest lady, thy lips are like,
ฟาดภาคแยกอะ
whatever.
ลุ่มสองตั๋ว บวกกลางสองตั๋ว ตายแล้วดูอิน
An enemy has been defeated. Defeated.
Any ladies here that need saving?
An enemy has been defeated.
Let the dance begin.
Double kill.
It's good to spend some time with lower folks.
คิวอัพลอดกันปะ เดี๋ยวก่อน ก๋านเวทอะ
Retreat.
มาแม็กมา ดูบ่ได้อันนี้เลยกะ บ่มีอันเลยกะ
บ่โดนว่ะ
อย่างค่าย 10 ตั๋วได้แต่ว่า
Any Here we go.
เฮ้ย ไอ้เบิ้มมันก็ใหญ่แค่ตัวละวะ
Okay. Yeah.
กลับบ้านก่อน
ปิ๊ก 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 ปิ๊ก
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
มันได้ขึ้นไปปิดกลางนี่
Fairest lady, thine lips are like, whatever, I'll finish this later.
เอาละ โบกกั๋นละ
Ultimate.
ดวงสานิดหน่อยเหรอ 4,800 สตางค์มัน
It's good to spend some time with lower folks. Wow.
ไอ้หยังมันบั๊กกั๋นนี่หมอ ดาเมจบ่ออกว่ะ เจ๊กอะ
Destroyed a tower.
มันมีสักเตื้อนะ วางเลย
Free!
ตีธรรมดา ดาเมจบ่ออกว่ะ
Fairest
เหมือนสกินอุลตร้าแมนเขาแล้วอะ
ดาบมันดีกะ
Whatever, I'll finish this later.
<laughs> มามีกู้อย่าง ฟิก อัลติ มีหมด
คองดีกะ
มา คองก็คอง
เดี๋ยวแทงมัน เดี๋ยวแทง แทงคองมัน
Double kill.
รับหมด โอ้โห
Team has destroyed
อ่ะ ได้ยินไหม ได้ยินไหม
ดูกินได้นะ
เรียบร้อย โอ้ ป้อมตีอยู่ดิ โอ้ย โอ้ย <laughs> แนนเลย
จบ
เรียบร้อย
Victory.
MVP กะเนี่ย
Agent on assignment.
จุดเต้าใดดิ 12.2 10.6 แต้มอะ ขนาดต๋ายสักตั๋วนะ